สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็พามาดู 5451 นะครับ จำนวน 4 ไร่นะครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาชม 5451 นะครับ ลักษณะข้าวตอนนี้ก็อยู่ในอายุ 12 วันนะครับ เรายังไม่ได้ฉีดยาคุมยาฆ่าใด ๆ เลยนะครับ เพราะตอนนี้ เรารอให้ข้าวสูงพ้นน้ำนะครับ คุณเข้าใจความหมายเหมือนที่คุณเคยตั้งคำถามมากับ ในทางช่องทางของผมว่า พี่ครับเราควรจะฉีดยาฆ่าหญ้าตอนกี่วัน และผมก็ตอบพวกพี่ไปว่า เราไม่จำเป็นต้องดูวันนับวันนะครับ ในช่วงฤดูหนาว เนื่องจากฤดูหนาวเนี่ย ข้าวค่อนข้างจะ เติบโตได้ช้าหญ้าก็เติบโตได้ช้าเช่นกัน คือพูดง่ายๆในฤดูหนาวเนี่ยหญ้าจะไม่แรงนะครับ ข้าวก็จะโตช้าใบจะสลัดช้า ซึ่งถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้าเร็ว นะครับ ปัญหาที่เราจะได้ก็คือยามันเสื่อมฤทธิ์ก่อนที่น้ำจะท่วม ดินหรือว่าก่อนที่เราจะหล่อน้ำผมเคยทำคลิปกข85ไปแล้วว่า ถ้าน้ำไม่มีหรือว่าเราไม่ได้หล่อน้ำข้าวที่ท่านเห็นอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเราไม่ได้หล่อน้ำนะครับ หญ้ามันก็จะไม่เติบโตนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูตรงนี้ ท่านเห็นลูกหญ้าเล็กๆไหมครับ มันถึงมีมันจะมีน้อยนิดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมไปให้ทุกท่านดูนะครับว่า หญ้าเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลย เห็นไหมครับ ว่าโคนข้าวเราเนี่ยสะอาดเอี่ยมไม่แทบจะไม่มีหญ้าเลยนะครับ ฉะนั้น ก็อย่างที่บอกว่าเราอย่ารีบขึ้นน้ำนะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าข้าวเราเนี่ยเป็นข้าวอายุสั้นอายุยาว ท่านเห็น น้ำค้างไหมครับ น้ำค้างที่เกาะใบข้าวเห็นไหมครับนั่นแหละน้ำค้างน้ำอะไรที่เกาะใบข้าว นี่แหละครับ ข้าวจะใช้น้ำตรงนี้ในการเจริญเติบโตในหน้าหนาวครับ ไม่ใช่ใช้น้ำจากใต้ดินนะครับ เพราะว่าน้ำจากใต้ดินที่เราหล่อเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะหล่อไปให้หญ้านะครับ เราไม่ได้หล่อไปให้ข้าว นั่นนะครับ คุณเห็นลูกหญ้าไหมนั่นแหละครับดำๆที่อยู่นั่นนะครับ นั่นนะเรียกลูกหญ้านะครับ เห็นไหมครับ ลูกหญ้ามันก็กินน้ำค้างเช่นกันแต่ มันจะโตช้ากว่าข้าว ฉะนั้นคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่า ในหน้าหนาวเนี่ย อายุข้าว15วันเนี่ยเทียบเท่ากับ อายุข้าว7วันในอากาศปกติ เข้าใจตรงนี้ไหมครับ ทำไมในหน้าหนาวเนี่ยผลผลิตถึงเลื่อน การเก็บเกี่ยวข้าวถึงเลื่อนทำไมเราถึงไม่เก็บเกี่ยวตามกำหนดเวลา ก็เพราะว่า ข้าวหน้าหนาวเนี่ยข้าวเจริญเติบโตช้ากว่าเวลาหรือว่าเดือนปกตินะครับ แม้แต่แสงเองก็ตาม ก็คือแสงน้อยมืดเร็วนะครับ ฉะนั้น ข้าว5451อายุอาจเลื่อนไปถึง105วันนะครับจากอายุเก็บเกี่ยว90อาจจะเลื่อนไป100วันฉะนั้นเมื่อมันเลื่อนไป100วันสิ่งที่เราควรจะทำการใส่น้ำหว่านปุ๋ยได้เนี่ยคือกี่วันแล้วครับ คุณก็คิดตามเอานะครับแต่ผมบอกก่อนว่าการจะใส่น้ำในนาข้าว ก่อนจะหล่อน้ำเนี่ยให้เรามองอะไรเป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ ผมอยากจะให้ทุกท่านมอง ข้าวเป็นหลักครับ ไม่ได้ให้มองหญ้านะครับมองข้าวเป็นหลัก ก็คือ ตรงที่ต่ำนะครับนั่นนะเหมือนมุมนั้นนะครับมุมแถบซ้ายตรงนู้นนะครับมันจะต่ำใช่ไหม ถ้ามุมนั้นน่ะ ยังไม่สามารถหล่อน้ำ นะครับได้ ข้าวตรงไหนที่ต่ำยังไม่สามารถหล่อน้ำได้ผมก็จะไม่แนะนำว่า หล่อน้ำนะครับ คือข้าวคุณเนี่ย อธิบายก่อน สมมุติว่า ยอดข้าวคุณเนี่ย นะครับเนี่ยยอดข้าวคุณเนี่ย พ้นน้ำหรือยัง ก็คือยอดข้าวเราเนี่ยสามารถหนีน้ำได้หรือยังถ้ายอดข้าวเราหนีน้ำได้แล้ว นะครับคือสามารถหล่อน้ำเนี่ย ท่วมยอด นะครับหรือว่าปลายข้าวเนี่ยโผล่พ้นน้ำแล้วน้ำเนี่ยสามารถคุม นะครับน้ำสามารถทั่วดิน ก็ให้ทุกท่านเนี่ยฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็ หล่อน้ำได้เลยครับถ้าเป็นแบบนี้แต่ถ้า เราไม่สามารถที่จะหล่อน้ำ ให้เสมอดินหรือว่าทั่วดินได้หรือว่าหล่อน้ำแล้วเนี่ย น้ำมันไปท่วมยอดข้าวเนี่ยอันนี้จะเพิ่งฉีดยานะครับให้เลื่อนไปจนกว่าข้าวเนี่ยมันจะเจริญเติบโตหนีน้ำพ้นนะครับหนีน้ำพ้นเราถึงจะหล่อนะครับ นี่นะครับคุณเห็นลูกหญ้าไหมครับที่อยู่ข้างล่างเห็นไหมครับเนี่ยนั่นอะที่อยู่ลูกหญ้าที่อยู่ข้างล่างเป็นน้ำค้างอยู่นะครับ คือหญ้ามันจะไม่โตกว่าข้าวเลยในหน้าหนาวยังไงผมก็พูดได้เต็มปากว่าข้าวเราหนีหญ้าพ้น 100% ในหน้าหนาวแต่ เรา จะไปทำให้หญ้ามันโตกว่าข้าว เนื่องจาก เรา ไม่สามารถควบคุมน้ำในหน้าหนาวได้ใช่ไหมครับอย่างแรกที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือท่านไม่สามารถที่จะหล่อน้ำ คุมน้ำหรือว่า ประคองน้ำให้ทั่วดินและประคองน้ำ ไม่ท่วมยอดข้าว ก็คือสมมุติว่าท่านหว่านข้าวไปแล้ว ท่านเห็นว่าข้าวท่านได้7วัน10วันท่านจะต้องฉีดยาตามกำหนดเวลาอันนั้นผิดในหน้าหนาวถ้าหน้าอื่นไม่พูดถึงนะครับหน้าอื่นได้แต่หน้าหนาวไม่ได้หน้าหนาวท่านจะต้องรอให้ข้าวพ้นน้ำหรือว่าหน้าหนาวต้องรอ ให้หญ้า มันอยู่ใต้ข้าวหรือข้าวเนี่ยสามารถสูงหนีพ้นน้ำ ก็คือท่านรู้พื้นที่ของท่านเองว่าพื้นที่ของท่านเนี่ย ข้าวสูงระดับไหนหล่อน้ำแล้วน้ำสามารถทั่วดินและไม่ท่วมยอดข้าว เมื่อท่านรู้แล้วสมมุติว่าเราปักไม้ไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายก่อน สมมุติว่าเราปักไม้ไว้ตรงนี้เนาะเราปักไม้ไว้ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย น้ำเนี่ย นะครับน้ำเนี่ย สามารถ เสมอยอดข้าวอยู่เงี้ยครับเนี่ยให้ปลายใบข้าวโผล่ขึ้นมาระดับเนี่ย คือทั่วนาเลยนะครับน้ำจะต้อง ท่วมแค่ ปลายยอดข้าวแล้วน้ำเนี่ยสามารถรวบยอดนาได้หมดนะครับถ้าแบบเนี้ย ให้ทุกท่านทำการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ บวกกับยาคุมนะครับเป็นคุมยาคุมโซฟิตเท่านั้นนะครับตัวอื่นผมไม่รู้นะครับคุณก็ไปลองเอาเองนะครับ ผมก็จะใช้มีแกน X นะครับลองพิมพ์ในแอปดำหรือว่าใน Shopee Lazada ดูนะครับก็มี แกน X นะครับบีทไพรีแบกนะครับแล้วก็ โซฟิตนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเพอร์มิตหรือโซตัสก็ได้เลือกใส่เอานะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้เพราะว่าถ้าท่านไม่รอให้ข้าวพ้นน้ำเนี่ยแล้วท่านไปหล่อในหน้าหนาวเนี่ย สิ่งที่ท่านจะได้เลยนะครับก็คือหญ้ามันจะแซงข้าวนะครับเพราะว่าเรากลัวข้าวตายเพราะว่าน้ำท่วมยอดข้าวใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราก็จะปล่อยน้ำออกหรือว่าเราไม่กล้าที่จะหล่อน้ำให้ มัน ท่วมปลายยอดข้าวหรือว่าทั่วดินนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำว่ารอข้าวให้พ้นน้ำก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ หญ้าเนี่ยผมกล้าพูดนะว่าหญ้าเนี่ยมันไม่ได้โต ชนะข้าวได้เลยนะครับในช่วงอากาศแบบนี้ผมจะบอกเลยว่าถามว่านาเนี่ยมีหญ้าไหมมันก็มีนะครับหญ้ามีแน่นอนอยู่แล้วแต่ หญ้ามันจะไม่ดุในหน้าหนาวนะครับ ฉะนั้นก็ เข้าใจนะครับวันนี้ก็อาจจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับ กี่วันใส่ปุ๋ยกี่วันหล่อน้ำก็บอกตรงนี้ก่อนเลยว่านับวันไม่ได้ครับในฤดูหนาว ให้นับ ยอดข้าวนะครับหรือว่า นับว่าเราสามารถ หล่อน้ำเนี่ยทั่วหรือว่าเสมอดินได้ก่อนที่เราจะฉีดยาและน้ำต้องไม่ท่วมยอดข้าวนะครับหรือว่าถ้าท่วมก็ท่วมนิดๆนะครับ เฉพาะบางสายพันธุ์นะครับต้องบอกก่อนถ้าเป็น 61 นี่สามารถท่วมยอดได้ 89 นี่ท่วมยอดได้ ส่วนถ้าเป็นข้าวนุ่มข้าวกินได้หรือข้าวอ่อน ถึงจะเป็นอายุสั้นก็อย่าท่วมเลยครับเดี๋ยวมันจะเน่า โอเคนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ